ฮัลโหล Facebook นั่นเป็นลมอะไรหรือเปล่า โอเคขอเกริ่นตอนนี้ไม่มีคนเข้ามามาก ผมรู้สึกว่า มันเป็นความคิดถึง เหมือนเรานั่งคิดถึงใครบางคนแล้วก็โทรหาได้เลยก็คือการไลฟ์ เพราะนั้นผมคิดถึงแฟนเพลง คิดถึงเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้าง คุยกัน คือผมไม่ค่อยได้ไลฟ์ใน Facebook คือ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่างๆก็จะเข้าใน Instagram แล้ว เขาเรียกอะไร เราก็จะเพลินเวลากดก็จะเข้าไปใน ไลฟ์ Instagram ไม่ค่อยได้มา ใน Facebook ซึ่งจริงๆเนี่ยใน Facebook ผมว่ามีคนที่ จะพูดคุยกันเยอะอยู่พอสมควรเลยทีเดียว นี่600วันนี้ผมตื่นเช้า ทำอะไรบ้าง กินกาแฟหนึ่งแก้ว ทำอะไร วันนี้แม่ผม บอกว่าแหลม แต่เขาเรียกผมพลนะ อะไรอยู่บ้านพล กินข้าวเหนียวหมู หวานไหม คือว่ามันสนุกไหม คือเราอยู่บ้านเนี่ยนั่งอยู่คนเดียว แล้วก็มีเตี่ยแม่เดิน แต่อะไร ผมสามารถ โทรหาเพื่อนที่รักกันก็คือพวกคุณ ฮัลโหลเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวทุกคนก็ได้คุยกัน โอเคสำหรับคุณ อะไรอ่ะเราจะอ่านว่าอะไรกระป๋องแป้งเหรอ อ๋อแป้ง งานแต่งแป้งกับเจมส์นะพี่แหลมขอให้ก้าวเดินในชีวิตคู่อย่างมีความสุข นะ มันจะเป็นชีวิตคู่ละมันมากกว่าความรักอีกใช่ไหมครับมันหล่อหลอมจากความรักแล้วก็ เราจะก้าวเดินจับมือกันเป็นชีวิตคู่เพราะฉะนั้น เข้าใจว่าชีวิตคู่คือชีวิตที่ผสมผสานระหว่างคนอีกคนที่มาจากอีกโลกใบหนึ่ง แล้วก็มาผสมกับอีกโลกใบหนึ่งเพื่อจะเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็ยังไงก็ตามมันก็คงต้อง ปรับตัว เรียนรู้กัน ในทางยาว ยังไงก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็แบบขอให้ มีความสุขนั่นแหละคือสิ่งที่ปรารถนาในชีวิตนะครับ สวัสดีครับ โอเค คือช่วงนี้ผมก็มีเล่นดนตรีด้วยนะครับเล่นดนตรีเป็นงานหลักเลยแหละ แต่อย่างวันนี้ก็อยู่ร้าน ก็อาจจะมีกิจกรรมทำดนตรีทำอะไรบ้าง เตรียมตัวเพื่อจะไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ ผมเตรียมไว้จะปล่อย ในไม่เกินกลางปีนี้นะครับ ก็จะเป็นงานเดี่ยวของผมเองซึ่ง แต่งเองจริงๆก็แต่งเพลงเองแล้วก็ทำมาตลอดนั่นแหละ แต่ครั้งนี้มันอาจจะทำมากกว่าเดิมก็คืออัดเสียงด้วยอัดกีตาร์ทุกอย่างทำหมด ยกเว้นตีกลอง เพราะว่าอะไรเพราะยังตีกลองไม่เก่ง <laughs> ขอบคุณมากแสดงว่ามากินกาแฟแล้ว วันนี้อากาศดีนะครับ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรบ้างยังไงบอกผมหน่อย วันนี้ผมจะทำตารางงานนะ อายุน้อยกว่าร้อยคอนเสิร์ตต้องแชร์ให้เราด้วย นะขวัญนะ มีตารางงานนะเดี๋ยวผมจะสรุป แล้วก็ทำตารางงานส่วนใหญ่ก็ยังมีแบบยังไม่ firm บ้างอะไรบ้างนะครับก็อาจจะค่อยๆทยอยอัปเดตเหมือนเดิมนะครับ มีข่าวรั่วมาแล้วใช่ไหมว่าโฟกิงเนี่ย จะออกแล้วหมายถึงว่ามีการถ่ายทำ ก็ต้องลุ้นกันอีกว่าผมจะอยู่นะหรือเปล่า อาจจะเป็นข่าวลวงเปล่า คุณอยู่สิงคโปร์เลยเหรอ สิงคโปร์อากาศหนาวว่ะ งานวันเกิดนะครับพวก after party อะไรเงี้ย ก็น่าหนุกดีนะลองติดต่อไปที่ผู้จัดการนะครับ คุณมู inbox มาก็ได้เดี๋ยวส่งข้อความไป กินข้าวเหนียวหมู <laughs> เฮ้ยผมไม่เคยลืม กรุงเทพหนาวใช่ไหม FC สงขลา Yes สวัสดีครับกัมพูชา อยากฟังเพลงไหม เดี๋ยวกีตาร์มาร้องเพลงสักเพลงไหม น่าหนุกดีนะ แป๊บนึง นี่นั่งกินข้าวโชว์นะ โอเคเดี๋ยวหยิบกีตาร์มาเล่นสักเพลงอ่ะ สนุกสนุกนะ